ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเหมือนที่บอกไปว่าการโจมตีของกัมพูชาเนี่ยที่มายังฝั่งไทยเนี่ยเมื่อวานเดือดมากจริงๆล่าสุดวันนี้มีคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลช่วงเวลาประมาณ 10 โมงของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าเป็นลักษณะของระเบิดที่มาจากฟากฝั่งกัมพูชาอยู่ตรงบริเวณหน้าโรงงานของฝั่งไทยให้ดูวินาทีนี้ครับ
โอ้อย่างกับสงครามอะค่ะคือเสียงระเบิดเนี่ยดังอย่างต่อเนื่องเลย
โอ้โห แล้วถ้าคุณผู้ชมดูดีๆเห็นไหมฮะกล้องเนี่ยสั่นเลยนะเพราะว่าเสียงเนี่ยดังจริงๆคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เห็นว่าเกิดขึ้นตรงบริเวณหน้าโรงงานแห่งหนึ่งนะครับในเขตพื้นที่บ้านไทยสมบูรณ์หมู่ที่2นะครับตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เห็นคลิปนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือต้นโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีการยิงนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
BM21 เนี่ยรวม17ลูกอันนี้คนโพสต์เนี่ยเขาอธิบายอย่างนี้นะฮะแล้วก็เห็นว่าตัวกระสุนเองเนี่ยตกตรงบริเวณทุ่งนาหน้าโรงงานพอดีเลยขณะเดียวกันคลิปนี้น่าตกใจแล้วอีกคลิปคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ดูน่าตกใจไม่แพ้กันปรากฏว่าลักษณะก็คือพนักงานส่งพัสดุไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของบริษัทไหนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ทำงานอยู่เลยฮะปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณผู้ชมคือไรเดอร์เขาก็ทำงานของเขาตามปกติใครจะไปคิดว่าจังหวะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งของอยู่ดีๆระเบิดตกข้างหลังแบบนี้เลยอ่ะ
ก็เหมือนเป็นการส่งพัสดุฝ่ากระสุนปืนใหญ่เอา
ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือหลายคนถึงขั้นบอกว่าอันนี้สงครามส่งด่วนหรือเปล่าแต่นี่คือสงครามจริงๆนะคุณผู้ชมเหมือนลงมาแบบนี้เลยอ่ะ
ง่ายๆ นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ที่บริเวณชายแดนนะคะจังหวัดสุรินทร์นั่นเองล่าสุดค่ะทางด้านของ Facebook Army Military Force นะคะเขามีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งนี่คลิปนี้เลยเป็นคลิปที่ทหารกัมพูชายิงอาวุธ RPG เข้ามาที่บริเวณประเทศไทยดูคลิปกันหน่อยค่ะ โหนี่คืออาวุธ RPG นะคะก็คือเป็นอาวุธสงครามเลยล่ะแต่ว่าดูสภาพของทหารกัมพูชาเนี่ยคือไม่ใส่เสื้อผ้า
โอ้โห
แกกรำศึกหนักละมั้ง
ค่ะ
คือจริงๆหลายคนก็บอกว่าทุกครั้งเวลาทหารกัมพูชาเนี่ยจะมีการยิงปืนออกมาหรืออาวุธใดๆเนี่ยมักจะกด record ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ยิงออกมาแบบนี้
ชอบมีการอัดคลิปทำคอนเทนต์
แต่เห็นบอกล่าสุดทางฝั่งของรัฐบาลของกัมพูชาก็พยายามจะบอกให้ ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนนะคะพยายามหยุดการอัปโหลดคลิปลงโลกโซเชียลหยุดการกดอัดคลิปเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันคงจะเป็นหลักฐานที่จะส่งไปยังเวทีโลกเพื่อให้เห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งของกัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อนจริงหรือไม่แต่
ค่ะ
ครับ
ใครก็รู้กันอยู่ดีนะคะถ้ามีเรื่องของไทม์ไลน์อย่างชัดเจนในขณะเดียวกันมีเรื่องของการที่เพจเจ๊ม้อย V+ ค่ะบอกว่าการปะทะที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลยแล้วก็จะเห็นในเรื่องของฝั่งกัมพูชาที่มีการเปิดฉากโจมตีมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีทั้งเรื่องของการยิงจรวดโจมตีทุ่งนาแถวแถวชายแดนสุรินทร์นะคะภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นต่อไปนี้เป็นการเปิดฉากยิงจรวดแบบหลายลำกล้องแล้วเรียกว่ามาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่หยุดอะค่ะระดมยิงแบบไม่หยุดจริงๆเป็นการที่ทหารกัมพูชายิงจรวดแบบหลายลำกล้องนะคะมายังทุ่งนาในจังหวัดอุดรมีชัยโดยมีการโจมตีไปยังพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทยในขณะเดียวกันพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างในจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านต้องไปหลบในหลุมหลบภัยของวัดค่ะเพราะว่าแรงจากกระสุนที่มันสนั่นไปหมดเลยเนี่ยทำให้หลายคนตื่นตกใจ
ค่ะ
ว่ามันมีการปะทะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเห็นบอกว่าช่วงเช้าก็มีฝั่งของทหารกัมพูชาที่มีการยิงจรวดมาตกบริเวณตลาดอาเซียนช่องจอมใกล้กับตลาดชายแดนช่องจอมมาเป็นระยะระยะค่ะทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชาต้องหลบหาที่หลบภัยกันจ้าละวันเลยค่ะ